อันนี้เราก็มาอยู่ในสวนนะคะ จะใหญ่มากนะคะ ในโรงบ่มนะคะ โรงเก็บ ก็จะมีอุณหภูมิที่เขาปรับนะคะ เขาจะมีเครื่องปรับอุณหภูมินะคะ ก็จะมีตู้ปรับนะ อุณหภูมิของเขานะคะ ปรับอุณหภูมิความร้อนความอะไรนะคะ ก็จะมีเด็กๆ เด็กๆสองคนนะคะ ก็จะมาเรียนฝึกนะคะ ฝึกงานทำ เพราะว่าสวนนี้นะคะทุกคน สวนใหญ่มากนะคะ เป็นสวนใหญ่ที่ว่ารับดอกไม้มา พันธุ์ไม้นะคะ มาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนนะคะ เป็นสวนของเพื่อนนะคะ อันนี้พี่ณีก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ ในช่วงนี้ก็เราก็ยังไม่ได้ลงอะไรมากนะคะ เพราะว่าก็ยังหนาวอยู่นะ ก็จะมีแต่ดอกไม้ที่ว่า อย่างดอกไม้ที่แบบ มีดอกไม้พันธุ์ไม้ที่จะเริ่มปลูกได้นะคะ ทุกคนเราไปชมกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะทุกคน ไป ช้าๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชี céleri ภาษาฝรั่งเศส ผักชีของฝรั่งนะคะ ที่เขาเอาไปไว้ทำซุปทำอะไรของเขานะคะ ใส่สลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ผักนะคะทุกคน ก็เขาขายนะคะ เขาขายสำหรับที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ขายตลาดนัดด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ที่เขาเอาไปใส่ในสลัดนะคะ หั่นใส่สลัดให้มีกลิ่นรสชาติหอมๆนะคะ ก็เหมือนเครื่องเทศบ้านเรา เหมือนก็คล้ายๆ เขาเรียกต้นอะไร <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมเล็กนะคะทุกคน ก็จะเป็นหอมเล็ก หอมที่เขา <laughs> เด็กๆเขาก็จะเปิดนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ ก็จะเปิดอากาศนะคะทุกคน เปิดให้มีอากาศเข้านะคะ แสงแดดนะคะ ก็จะเปิดให้อากาศมันเข้านะคะ ก็จะมีเชฟนะคะ ที่คุม มาคุม เด็กฝึกงานนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นหอมเล็กนะคะ ที่เขาตัดใส่สลัดนะคะ เสียงก็จะดังเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหลบนะคะ หลบไปห้องนู้นนะคะ ว่าเสียงดัง <laughs> เสียงหยุดแล้วนะคะ อันนี้เขากำลังจะโละนะคะ โละแล้ว อุ๊โละนะคะ แล้วก็จะทำที่นะคะ ทำที่ ก็จะมีพันไม้พันอะไรต่างๆนะคะ อันไหนที่มันใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะโละทิ้งนะคะ ก็จะมีเด็กมาฝึกงานสองคนนะคะ เราก็จะไม่ถ่ายเขาเยอะนะคะ คือมาฝึกงานนะคะ อาทิตย์หนึ่ง 15 วันจะผลัดกันนะคะ คือมาเรียนรู้นะคะ ทุกคน ดอกไม้นี่เขาก็จะขายหน้าร้านนะคะ แล้วก็จะขายที่ตลาดนัดด้วยนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ช่วงนี้นะคะ ที่ว่าเขาจะเริ่มปลูก เอาไปปลูกลงดินนะคะ ทุกคน โอ้ <laughs> C'est joli, hein, travail comme ça. Ça va, ça arrive? J'aime bien, hein, moi j'aime bien faire ça.
Oui, c'est bien. J'aime bien aussi.
J'ai filmé pour mettre sur YouTube. Ça va, t'as gêne pas, hein?
Non, c'est tout bon.
Tu t'as envie de passer sur YouTube?
Non, moi, ça me dérange pas.
Ah ouais? Je filme tout petit peu.
D'accord, Jérémy?
Oui, moi ça va, tout
Ça va?
Pas de problème.
Tu dis comment? Tu dis bonjour.
Bonjour.
<laughs> เด็กๆเขามาเรียนฝึกงานนะคะ C'est apprenti, hein? Bien, c'est stagiaire.
Ouais.
Ah, c'est bien, bravo. คือนักเรียนนะคะก็มาฝึกงานมา คือว่า คนเด็กที่ moi je veux parler un peu les jeunes quand à l'école fin pour après, pour faire apprenti, tu fais stage un peu là, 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 pour expérience, hein, on dit. C'est ça?
Oui.
<laughs> เด็กๆก็ขี้อายนะ คือว่ามาเก็บประสบการณ์นะคะ C'est on dit comment en français, chercher, comment faire stagiaire. Par exemple, ici, une semaine, et puis ça dépend on trouve, hein.
Oui.
Pharmacie, la micro, de ta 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 ta. Oui, comme mon fils, il a fait ça.
คือว่าเขามาทำนะคะ มาฝึกงานอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน ก็ไปทำตรงนู้นนี่เพราะว่าเด็กๆเมืองนอกนะคะ เขาจะต้องงาน <laughs> จะแฟ bah, je sais pas comment <laughs> ต้องเอาฟังจริง <laughs> คือว่าเด็กๆนะคะ คือว่าถ้าว่าง คือว่าเรียนจบแล้วนะคะ คือว่าก่อนที่จะไปหาทำงาน ทำงาน <laughs> ฝึกงานนะคะ จะไปฝึกงานเขาจะต้องไปหานะคะ หาที่ลง เขาเรียกอะไรล่ะ หาที่ อ๋อ ยากเนาะ <laughs> คือว่าฝึกไปลองงานนะคะ แบบว่าหนึ่งอาทิตย์นั้นหนึ่งอาทิตย์นี้ว่าเราจะชอบอะไรนะคะ คือไปหาประสบการณ์นะคะว่า รอนะ รอที่ลงที่ว่าเราจะได้ฝึกงานที่เราชอบนะคะ ก็คือว่าถ้าเราไปทำตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะคะ เพื่อได้คะแนนนะคะ ถ้าเขามาทำในสวนเนี้ยเขาทำดีใช่ไหมคะ คือว่าก็จะมีคนคุ้มเนาะดูแล ว่ายังไงยังไงนะคะ เราก็จะเก็บโน้ตนะคะ Bonjour. <laughs> C'est YouTuber, moi. YouTuber. <laughs> Ça va?
Non.
Pourquoi? T'as mal au dos?
Non, ça va.
<laughs> Je t'en filme.
Ah.
Tu dis bonjour.
Ah, je suis fait, moi je suis filmé. Hein, ouais.
Tu vas passer YouTube, moi.
À qui?
À toi. Tu mets sur YouTube.
Ouais, sur YouTube.
Ah oui.
Ah bon.
อันนี้ก็เพื่อนเพื่อนบ้านของข้างๆนะคะ คือว่าเราไปถึงไหนละคือว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะมาฝึกงานนะคะ เก็บประสบการณ์เขามาทำตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาไม่ได้เงินนะ แล้วแต่เจ้าของเขาจะให้ใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องว่าถ้าเกิดว่าเขาทำงานดีใช่ไหมคะถ้าเขาทำงานดี เราก็จะเขียนลงคะแนนไปให้เขานะว่าเขาทำงานยังไงยังไง แล้วเขาก็จะเก็บไปสมัครงานที่ไหน เขาก็จะเอาคะแนนเนี้ยเอาไปสมัครฝึกงานนะคะ ทุกคนเอาไปสมัครฝึกงานให้เขามีคะแนนดีขึ้น แล้วสมมติว่าเราไปสมัครงาน สมัครฝึกงานเนี่ยฝึกงานมันก็จะอยู่ช่วงฝึกงาน4 ปี3 ปีอย่างเงี้ย แล้วบางทีเขาประกาศรับสมัครคนนักเรียนฝึกงานนะคะที่จะเดินไป จบจะรับคนใช่ไหมเวลาเขาจะรับคนเนี่ย เขาจะต้องดูคะแนนเนี่ยว่าเด็กคนเนี้ยเขาไปลองฝึกงานที่ไหนมาคะแนนเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ย แล้วบางทีเขาจะไปแข่งขันเขาจะไปลองทำเนี่ยเขาจะเอารับสมัครคนมาฝึกงานใช่ไหม โทษที <laughs> พูดแต่ <laughs> พี่ณีลิ้นไก่สั้นนะเนาะ ถ้าเราจะไปสมัครงานฝึกงานที่ไหนนะนี่เราพูดถึงเด็กเนาะ คือว่าเขาจะดูคะแนนใช่ไหมว่าสมมติว่าเด็ก30คนเนี่ยเขาเอาแค่ 5-6คนอย่างเงี้ยใน30คนเนี่ยมันจะได้แค่6คนหรือ10คนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแต่บริษัทแล้วแต่งานที่เราจะไปสมัครแล้วแต่ เราจะไปฝึกงานตรงไหนเพราะว่าถ้าเด็กเขาไม่ได้ เรียนต่อทางด้านพ่อแม่ส่งเรียนมหาวิทยาลัยอะไรเรียนสูงๆเขาก็จะ เริ่มฝึกกันอย่างนี้อาจจะสับสนนะคะคลิปนี้ในการพูดเรื่องพักเรื่องอะไรเพราะเรามาเจอ นักเรียนฝึกงานนะคะก็เลยพูดถึงชีวิตเด็กของที่มาฝึกงานเนาะ ก็อาจจะสับสนเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนาะ นั่นแหละค่ะคือว่า สมมติว่า30คนเนี่ยคุณไม่มีคะแนนคุณไม่ได้ไป ลองงานที่ไหนมาก่อนคุณไม่มีคะแนนจากร้านนู้นร้านนี้ที่เก็บประสบการณ์มา หรือว่าคุณไปมาคุณได้คะแนนไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วไปทำตรงนั้นอะไรเงี้ย เขาจะพิจารณานักเรียนฝึกงานว่าเขาจะรับคุณไหมเขาจะอะไรเงี้ยคือว่า ก็ต้องเนาะเด็กจะต้องขยันจริงๆ เอาละค่ะทุกคนพี่ณีขอฝากคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็พี่ณีจะ ถ่ายทำให้ดีกว่านี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอฝากคลิปนี้ติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ